สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกตามเคยครับ ก็มาเจอกับดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับ ดอกสีม่วงสวยงามครับ ดอกสีม่วงสวยครับ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นอังกาบป่า หรือว่าดอกอังกาบป่า ดอกสีม่วง ลักษณะใบรูปขอบขนาน ต้นนี้สูงเป็นเมตรเลยครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งครับ อังกาบป่ามีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุ ช่วยฟอกโลหิต ขับเสมหะ ขับปัสสาวะ ฟอกโลหิตฤดูสตรี แก้บวม แก้อาการปวดฝี แก้อาการปวดบั้นเอว คือแก้ได้หลายอย่างครับ ส่วนมากที่ใช้ก็จะเป็นราก เดี๋ยวลองเดินดูว่าจะมีต้นอื่นอีกหรือเปล่า ส่วนรายละเอียด ผมจะได้เขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีครับ เขาก็จะมีส่วน คล้ายกับไอ้ต้นอะไร ต้นต้อยติ่ง แล้วดอกเขาจะมีส่วนคล้ายกับสังกรณีป่า แต่อันนี้คืออังกาบป่า มันจะมีกระจายกระจายอยู่ครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่รวมกันเป็น ในพื้นที่เดียวกัน พวกนี้ก็จะ ดอกจะบานในช่วงปลายๆฤดูฝน คืออังกาบ มีหลายชนิดครับ อังกาบดอกสีขาวก็มี อังกาบดอกสีม่วงก็มี แต่อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองเดิมเป็นพันธุ์ป่า เรียกว่าอังกาบป่าดอกสีม่วง แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ ให้เป็นดอกสีม่วงสลับดอกสีขาว นะครับสมุนไพรในป่าชนิดหนึ่ง ก็ได้เก็บภาพบันทึกเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ช่วย บำรุงธาตุฟอกโลหิตขับเสมหะขับปัสสาวะ แก้อาการปวดบั้นเอวช่วยฟอกโลหิตฤดูสตรี บางข้อมูลระบุว่า แก้พิษงูพิษตะขาบได้ครับ ส่วนรายละเอียดผมจะลงไว้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ